สวัสดีวันเสาร์ครับคุณผู้ชม บริษัท People Farm จำกัด ภูมิใจเสนอ The Oldie Idol รุ่นใหญ่ไฟกระพริบ
มีนัดกับหนุ่มๆค่ะ
คนเราทุกคนเนี่ยถ้ายังไม่เจอกุญแจนั้นน่ะ ใช้ชีวิตยากมาก ยากมากแล้วก็จะไม่มีใครบอกได้ว่าใครถือกุญแจนั้นอยู่
จริงด้วย ต้องตัวเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ชีวิตไม่มีความหมายอะไร จนกว่าเราจะใส่ความหมายกลับไปในชีวิต แล้วเราจะใส่ความหมายบวกลบขาวดำ แล้วแต่เรา
ใครว่ากรุงเทพเป็นเมืองแออัดเนี่ยแต่ว่าอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนและแต่ละสถานที่ตั้งหากล่ะคะ แม้ใจกลางเมืองแบบที่นี่ที่แยกราชประสงค์แยกที่เป็นภาพจำแห่งความหนาแน่นแต่หากเราปล่อยใจให้โปร่งสบายอยู่ที่ไหนก็สบายค่ะและยิ่งวันนี้ได้มาอยู่ที่เกสรเออร์เบิร์นรีสอร์ทบอกได้เลยนะคะว่าเป็นอีกเช้าหนึ่งที่ได้เติมพลังความสุขของวันนี้แน่ๆค่ะ คุณผู้ชมค่ะที่วันนี้ต่อมานั่งในบรรยากาศชิลๆแบบนี้นะคะก็เพราะว่ามีนัดกับหนุ่มๆค่ะใช่แล้วค่ะวันนี้เต่านัดไว้ถึง2หนุ่มด้วยกันค่ะที่ถึงแม้ว่าอายุจะไปไกลหลายหลักแล้วนะคะแต่ว่า2ท่านนี้ก็ยังดูหนุ่มหล่ออยู่เสมอเลยละค่ะวันนี้นะคะเราจะมานั่งพูดคุยกันแบบสบายๆแลกเปลี่ยนประสบการณ์ชีวิตซึ่งกันและกันนะคะท่านแรกนะคะที่จะมาร่วมเล่าเรื่อง The Oldie Idol รุ่นใหญ่ไฟกระพริบกับเราวันนี้แหมพูดถึงก็ตื่นเต้นแล้วล่ะค่ะพี่พีทองเจือค่ะ
โปรดอย่าถามว่าฉันเป็นใคร เมื่อในอดีต และโปรดอย่าถาม ว่าอดีตฉันเคยรัก
พี่พีทค่ะดีใจจังเลยวันนี้ได้เจอพี่พีทเนาะนานมากเลยเนาะที่เราไม่ได้เจอกันโอ้โหนี่กี่ปีแล้วไม่รู้เนาะที่เราจากละครที่เราเล่นด้วยกัน
นานมาก จำปีได้ไหม
<laughs> ตอนนั้นคือเป็นนักเรียนน่ะแล้วก็แบบ
จำได้ว่าใส่ชุดนักเรียนมาเข้ามาที่กอง
ใช่ แล้วคุณแม่ต้องไปส่งอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็จะตื่นเต้นมากเลยค่ะว่าโอ้โหได้เล่นละครกับพี่พีทอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก่อนจะได้คุยกับคุณแม่มากกว่าคุยกับเต๋า
เพราะจะแบบขี้อาย
<laughs> ใช่
<laughs> จากวันนั้นถึงวันนี้พี่พีทขาทุกคนเจอพี่พีทเราพูดกันเหมือนกันไหมคะว่าทำไมพี่พีทยังแบบดูเท่ดูหล่ออยู่เสมอมีเคล็ดลับไหมคะ
เคล็ดลับน่าจะเป็นอย่างเดียวที่ผมมั่นใจก็คือผมไม่ดื่มแอลกอฮอล์
อ๋อ
ไม่ทานเหล้า นอกนั้นก็
อ๋อ
ใช้ชีวิตปกติถ้านึกออกก็จะทานหาของมีประโยชน์ทาน
ค่ะ อือหือ
ที่สำคัญมากที่สุดเลยน่าจะเป็นเรื่อง ข้าง
อา
ในคือเราต้องเป็นคนที่ใช้คำว่าง่ายๆเลยคือไม่มีอัตตา
อ๋อ
เราไม่มีอีโก้เราปล่อยวางทุกอย่างเราไม่ยึดติดกับอะไรเลยมันก็จะไม่มีความคาดหวังทุกอย่างจะอยู่กลางๆหมด
อือ อือฮึ เหมือนเขาบอกว่าเรารักษาใจให้อยู่ตรงกลางให้อยู่กลางๆเสมอ
ใช่ใช่ครับ ก็ปล่อยวางตลอดเวลาส่วนความรู้สึกดีๆที่เกิดขึ้นทั้งหมดก็จะเก็บไว้ในใจอะไรที่ไม่ดีก็ใช้เวลากับมันให้น้อยที่สุดแล้วก็ทิ้งมันไปตรงนี้พี่คิดว่าเป็นส่วนสำคัญมากๆที่ทำให้เราถ้าข้างในเราค่อนข้างเคลียร์แล้วก็ไม่เอาสิ่งที่ไม่ดีเข้าร่างกายอ่ะทั้งร่างกายและจิตใจมันจะพังช้า
อา
แค่นี้เอง
พี่ค่ะและอยาก รู้ว่า แนวความคิดแบบเนี้ยมันมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่สมัยก่อนเลยหรือว่าค่อยๆไปตามกาลเวลา
ไม่เลยพี่เพิ่งเจอพี่ก็จะเรียกมันว่าวิชาตัวเบา มันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยทุกๆอย่างมันอยู่ที่ความรู้สึกของเราที่เราพยายามปรุงมันขึ้นมาหมดเลยตัดทุกอย่างทิ้งเหลือแค่โมเมนต์นี้วินาทีนี้เป็นวินาทีที่เราต้องมีความสุขที่สุดก็เป็นคลิกที่เราเจอแล้ว
อะฮะ อา อื
เราก็
ม
จะบอกตัวเองว่าอันนี้มันคือวิชาตัวเบา
อ๋อจริงด้วย
แค่นั้นเอง ที่พี่พูดมา มันไปกระเทือนความรู้สึกบางมุมบ้างไหม
มันมีอันหนึ่งค่ะที่หนูผ่านกาลเวลาแล้วรู้สึกว่าตัวเองได้มาหนึ่งอย่างคือการเป็นคนตัวเล็กค่ะจะคิดเสมอเรื่องนี้แต่ว่าไม่รู้ว่ามันถูกหรือผิดนะคะแต่ว่าสิ่งที่ตัวเองได้คือ เราตัวเล็กไว้ก่อนดีกว่าเป็นคนตัวใหญ่ๆมันอาจจะตรงกับที่พี่พีทบอกเรื่องอัตตาหรือเปล่าไม่แน่ใจอะค่ะ
อืม โอ้ใช่ใช่เลย
พอตัวเล็กแล้วเราจะเบาแล้วเราจะอยู่ตรงไหนก็ได้แล้วใครจะทำอะไรเราจะไม่
อืม ใช่
hurt มากเพราะเราตัวเล็กนิดเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วพอคิดได้แล้วสบายขึ้นจริงๆค่ะแบบไม่
อืมใช่จริงๆแล้ว วิธีคิดของยูคือถ้าเราเล็ก เราไม่กระเทือนอย่างอื่นแล้วเราก็ไม่ต้องถูกกระเทือนเพราะเราไม่มีน้ำหนัก
ค่ะ อืมจะอย่างงั้นใช่ค่ะแล้วเราจะไปทำอะไรเราก็จะกระโดดไปทำได้เรื่อยๆอย่างเงี้ย
ใช่ไหม เออโอเคเข้าใจเลย อ่า ดีใจด้วย
เย้อย่างน้อยเราก็ได้มาแล้วคือเวลาเราเรียนรู้อะไรต่างๆมันแล้วแต่
<laughs>
moment ของชีวิตเลยเนาะพี่พีทเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อย่างพอเริ่ม เดินไปสู่อายุที่มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะอย่างแฟนๆรายการอาจจะแบบหลายๆคนจะเดินเข้าไปสู่วัยผู้ใหญ่วัยรุ่นเก๋าอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะรู้สึกว่าอยากถ่ายทอดให้กับแฟนรายการประมาณว่าเราจะหาความสุขได้ในทุกๆช่วงวัยเราจะเดินไปสู่วัยผู้ใหญ่ได้แบบ
เออ
happy
ใช่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
เออ
รายการของเราเนี่ยพี่คิดว่าOldie Idol เนี่ยก็คือ รุ่นใหญ่ที่มากประสบการณ์เก๋า เท่
อา
รู้ความต้องการตัวเองและ
ใช่
รู้จักการบริหารจัดการ
อืม
ทั้งร่างกายความคิด
อือฮึ
และ อนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเขาตรงนี้พี่คิดว่าน่าสนใจมากๆมากๆโอ้มากๆมากเลยมากเลยคือ
และสำคัญมากๆด้วยนะคะ อืม
คนเราทุกคนเนี่ยถ้ายังไม่เจอกุญแจนั้นน่ะ ใช้ชีวิตยากมาก
อาจริงด้วย
ยากมากแล้วก็แต่ไม่มีใครบอกได้ว่าใครถือกุญแจนั้นอยู่
ต้องตัวเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ก็เดี๋ยวเรา อยากเจออยากเจออยากเจอ
ใช่ นี่เราสองรุ่นใช่ไหมคะพี่พีทอันนี้รุ่นหนึ่งอันนี้โตไปอีกนิดรุ่นหนึ่งเดี๋ยวมีรุ่นใหญ่อีกค่ะวันนี้นะคะดีเลยที่ชวนพี่พีทเนี่ยมาร่วมพูดคุยแชร์ประสบการณ์แล้วก็ร่วมคุยกับรุ่นใหญ่อีกท่านหนึ่งที่จะมาคุยกับเราวันนี้ด้วยนะคะท่านนี้เนี่ยแหมก็ต้องพูดถึงอายุอีกแล้วแต่ต้องพูดนิดนึงค่ะว่าอายุ66แล้วแต่โอ้โห
เออ ครับ ใช่
ยังหล่อยังเท่อยู่เสมอเลยเดี๋ยวเราต้องไปช่วยกันหากุญแจดอกนั้นของแขกรับเชิญท่านนี้นะคะก็คืออาบ๊อบทูลค่ะ
อ่าโอเค โอ้โหดีใจมาก
สวัสดีครับผมทูน หิรัญทรัพย์ชื่อเล่นๆชื่อบ๊อบบี้หรือว่าสั้นๆอีกหน่อยก็บ๊อบก็ได้นะครับอายุปีนี้ก็66 พศนะครับ66 ขวบแล้วครับ <laughs> ภาพยนตร์ที่เล่นมาก็200 กว่าเรื่อง ส่วนละครนะครับก็ นับไม่ถ้วนครับที่นับไม่ถ้วนจำไม่ได้เพราะว่ากลัวสรรพากรตามครับ <laughs> ละครนะครับ <laughs> ก็เป็นอะไรที่รับได้หลายบทบาทนะครับก็สุดท้ายนี้ก็จะเป็นบทบาทที่ยอดนิยมที่สุดก็คือ บทบาทของสามีกลัวภรรยานั่นเองนะครับ <laughs> ก็ยังวัยรุ่นอยู่นะตรงนี้ชีวิตไม่มีความหมายอะไรจนกว่าเราจะใส่ความหมายกลับไปในชีวิตแล้วเราจะใส่ความหมายบวกลบขาวดำ
แล้วแต่เราหมดเลย
แล้วแต่เรา
อืม
เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้นะครับกับรายการดีๆ The Oldie Idol รุ่นใหญ่ไฟกระพริบนี่
สนับสนุนโดย ยาสีฟัน GoodAge ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันสกัดเย็น 11 ชนิด ตราเต่าพนมมือ สนับสนุนโดย ยาสีฟัน GoodAge ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันสกัดเย็น 11 ชนิด ตราเต่าพนมมือ
และในตอนนี้นะครับ The Oldie Idol นะครับรายการรุ่นใหญ่ไฟกระพริบของเรานะครับก็มีอาบ๊อบนะครับอาบ๊อบอยู่กับเราตรงนี้นะครับ
อืม
ครับ
อาบ๊อบต้อง
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีแล้วสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
อีกก็ได้
ดับไฟก่อนดับไฟก่อนครับผม
นะ
ไฟกระพริบใหญ่เลย
ดีใจมากที่ได้เจออาบ๊อบยินดีดีใจมากๆนะครับ
ใช่ครับ ครับยินดีเหมือนกัน
ที่ได้เป็น ตัวแทน
มาร่วมเนาะเล่าเรื่อง
ใช่ได้เป็นตัวแทนท่านผู้ชมคุยกับอาบ๊อบแล้วก็
ค่ะ
happy
เต่ามีอะไรอยากจะ
แต่หนูว่าหลักๆเลยน่าจะถามแอบถามเรื่องสุขภาพค่ะเพราะว่าทุกคนเมื่อกี้แอบถามพี่พีทไปแล้วว่าเคล็ดลับยังไงให้ดูหนุ่มขนาดนี้โอ้โหแล้วพี่บ๊อบอะคะ
คือ ทุกอย่างที่เราไม่เห็นคืออยู่ใต้ดิน
อือหืออ่า
เหมือนต้นไม้อย่างเงี้ย มันงอกงามสวยงามดอกใบอะไรต่างๆมันดีหมดเพราะอะไรครับเพราะว่ามันอยู่ข้างใน
ค่ะ อื
เพราะฉะนั้นถ้าข้างในเนี่ยมาจากรากที่เรามองไม่เห็นนี่ก็จิตใจของเราก็ประมาณนั้นแหละ
ม นี่ที่ ค่ะเหมือนที่พี่พีทบอกเลยค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ทฤษฎีเดียวกัน
ใช่
เอ
ครับผม
ก็คือว่าถ้าสมมติมันได้สารอาหารที่ดี NPK ที่ดีจาก ดินจากอะไรต่างๆมันก็ทำให้ต้นไม้เนี่ยงอกงามได้เช่นเดียวกับมนุษย์เราเนี่ยถ้าข้างในเราดีข้างในเรามีความสุขนะครับเรามีความมั่นคงเราเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำเราคิดนะครับมันก็จะส่งผลออกมาทางด้านนอกมันก็เลยทำให้เรา
อืม อืม
ดู
ฮะ
อ๋อ
ดูไม่แก่ก่อนวัยหรือว่าอะไรต่างๆแต่ว่าฝรั่งเขาบอกว่าอายุ60ชีวิตเพิ่งเริ่ม
อ
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่า
า
ไม่รู้เขาหลอกเราเปล่าเพราะตอน50เขาก็พูดแบบนี้
<laughs> เราก็เริ่มใหม่ได้ตลอด <laughs>
ก่อนที่จะเข้าเทปเนี่ยเอาบ๊อบพูดถึงเรื่องเทคโนโลยี
อ่าฮะ
อืม
AI ความ advance ของเทคโนโลยีต่างๆที่มันเกิดขึ้นข้างหน้าเราตอนนี้
ครับ
อืม
ทุกคนที่จับต้องได้เนี่ยจะไม่ถูกทิ้งอยู่ข้างหลังเพราะเราจะ
อือฮึ
move on ไปกับเทคโนโลยีเช่น
ครับ
อืม
เดียวกัน การเจริญเติบโตของความรู้สึกนึกคิดเนี่ยของคนเนี่ยมันไม่มีทางหยุดสิ้นแม้กระทั่งอายุเราจะวิ่งไปก็แล้วแต่
ถูกต้อง
คราวนี้ คีมอยู่ที่ว่าอย่างคอมพิวเตอร์เอาแค่โทรศัพท์ปัจจุบันเนี่ย
อือฮึ
เวลาที่ใช้เยอะๆ save รูปเยอะๆเนี่ยโทรศัพท์ก็จะเริ่มกดไม่ไป เราทำอะไรครับ
memory เต็ม
เรากลับไปที่อัลบั้มรูปแล้ว
Reset
อืม
ลบรูปที่ไม่ใช้ทิ้งโทรศัพท์ก็จะเบาลง
ลบ
ใช่
เช่นเดียวกันกับความรู้สึกนึกคิดคน
อ๋อค่ะ
ก็คือ
อืม
อะไรที่มันไม่ดีเนี่ยไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมเราต้อง
อืม
อืม
หัด delete มันทิ้งไปใช่ไหมครับบ๊อบ
อ๋อ ไม่ใช่ว่าเก็บทุกอย่างเนาะ
ใช่ครับแต่เขาบอกว่าทางด้านจิตวิทยาเนี่ยนะครับเขาบอกว่า สมองมนุษย์เราเนี่ยไม่เหมือนกับคอมพิวเตอร์เนาะกด delete หายหมด
อืม
ใช่ไหมฮะข้อมูล ที่ไม่ดีเอาออกแต่นี้มนุษย์เราเนี่ยต้องเสริม
อืม
อืม
เสริมในการที่ว่ายกตัวอย่างที่ว่าอันนี้เป็นอะไรที่เรามีความรู้สึกตรงนี้จะดีแล้วบวกลบขาวดำก็แล้วแต่ แต่ว่าเราอยากจะลบมันเราลบไม่ได้ แต่ถ้าเราทำอะไรที่ใหม่
อืม
และใหม่ตลอด
อืม
ใหม่ตลอดมันจะลดไปแล้วสุดท้ายมันจะเฟดไป
อ๋อ
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราสร้างมาใหม่เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เรายึดได้ตลอด
อ๋อ อ๋อ
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
มันทบ ทบอันนี้คือพูดถึงไอ้
อืมค่ะค่ะ
เหมือนมันจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่ขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ใหม่ขึ้นเรื่อยๆจนเวอร์ชั่นเก่าๆมันจะไม่มีอะไรเหลือ
อืม
ใช่ครับ
แล้วเพราะเรา move on ไปแล้ว
อ๋อ
ใช่ครับอืม
อ๋อค่ะ
คือตอนนี้มันมี fact ที่เรื่องอบ๊อบที่แบบเหมือนมองไม่เห็นข้างหนึ่ง
อา
อ๋อฮะฮะฮะ
อันนี้ขอโทษข้างซ้ายหรือข้างขวา
ข้างขวาครับของเราเนี่ยมันเริ่มจากขวา มันเริ่มจากขวามันจะข้ามมาฝั่งซ้ายเขาก็ไปบล็อกไว้ก่อนว่าไม่ให้มันข้ามมา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เมื่อมันเป็นแล้วมันก็เหมือนกับมะเร็งมันจะกินไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันมืด
อืม
จากที่ว่าเห็นหน่อยบ้างเห็นไม่เห็นบ้างมันก็เลย
อืม
ค่อยๆใช่ไหมคะอืม
ค่อยๆเฟดไปมันก็เลยดำไปตอนท้ายนี่มันก็ดำไปหมด
โอ้ย
อืม
แล้วข้างนี้ที่มีอยู่เนี่ยก็เหลือแค่30%
โอ้โห
อืม
แต่ว่ายังใช้งานได้ฮะ
อ๋อ
ฮะ
ยังใช้ได้แล้วมนุษย์เราเนี่ยร่างกายเนี่ยมันธรรมชาตินะ
ค่ะ
มันเพิ่มให้ มันเพิ่มให้
เพิ่ม
นิดหนึ่ง
อา
การรับแสงการมองเห็น
นิด
เพราะว่าเขาต้องใช้งานอย่างเงี้ยเนาะ
เขาต้องใช้งาน
แต่อบ๊
อืม
อบ mentally ปกติมากแล้วก็ดูที่จะ happy กว่าคนทั่วไป
<laughs> ใช่
ใช่
ก็แรกแรกๆเนี่ยอารมณ์มันจะคือว่ามันพอมันไปถึงพีคว่าเฮ้ยเราเป็นละมันจะต้องบอดแน่นอน
ใช่ค่ะ ค่ะ
อนาคตเราบอกว่าเฮ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตถ้าเรามองไม่เห็นเลย
อื
นะครับตรงนี้
ม
การงานลูกนะการเรียนหนังสือของลูกอะไรต่างๆมันอยู่ตรงไหนแล้วตรงนี้ก็เลยแบบฟุ้งซ่านแล้วเราก็เลยกลายเป็นว่าเราก็ chaotic โบ แต่พอเราสงบมีสติ นะครับเราก็สารตะได้ทุกอย่างเราถึงจะแบบว่าเฮ้ย งั้นเราเริ่มอย่างนี้ ต้นเหตุอยู่ตรงนี้นะฮะเราจะไปดูปลายเหตุนั่นคือผลลัพธ์ที่ออกตามมาจากต้นเหตุ
อืม
เราก็ไปดูว่าต้นเหตุคืออะไรเราก็ไปวิเคราะห์ไปแก้ เพราะฉะนั้นมนุษย์เราเนี่ยมันต้องมี A B C A B C ก็คือว่า A attitude ทัศนคติ ถ้าเราปรับทัศนคติเราได้เมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยทัศนคติของเราจะไป control หรือควบคุม behavior ตัว B นะครับก็คือพฤติกรรม
อืม ค่ะ
พฤติกรรมเราจะเปลี่ยนไปถ้าความคิดหรือทัศนคติเราเปลี่ยน พอมันเปลี่ยนปั๊บมันไปควบคุม พฤติกรรมของเราการดำเนินชีวิตการใช้ชีวิตของเราตรงนี้
อืม
พอเราปรับได้ปั๊บเนี่ยผลลัพธ์เราคาดหวังได้คาดหวังมันจะออกมาดีหรือไม่ดีคาดหวังว่าออกมาลบหรือไม่ลบลบหรือบวก
อืมค่ะ
เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นไอ้ทฤษฎีที่เรารู้มาเนี่ยเราไม่ได้เรียนมาเนาะแต่เราเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือเราบอก A B C attitude behavior กับ consequence
อะฮะค่ะอืม
นะฮะทัศนคติพฤติกรรมและก็ส่งผลลัพธ์
ผลอืม
ยังไง มันยากต่อนต้น
ค อยๆ
แต่ไม่มีอะไรในชีวิตที่มันมนุษย์ทำไม่ได้
อืม
มัน
อืม
เราเมื่อเรา exercise ไปเราปฏิบัติไปเรื่อยๆมันเป็น second nature มันเป็นเรื่องของธรรมชาติแล้วมันปกติ
อืม
เพราะฉะนั้นเปิดตาปิดตามีค่าเท่ากัน เปิดตาปิดตามีค่าเท่ากัน
ว้าว
เพียงแต่ว่าบางทีเราเปิดตาเราจะเดินชนประตูเลย
นี่ค่ะ
ถูกไหมครับเปิดหน้าต่างลืมเอาหัว
ส่ง
พุ่งมาโดนเหมือนกันครับแล้วถ้าเรามีสติใน
อืม
อ่า
การ ดำเนินชีวิตนะครับเราก็คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ overcome ได้เรามองข้ามได้หมดอุปสรรคอะไรต่างๆ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันมนุษย์เราต้องมีพีคต้องมีขึ้นมีลงตลอดเพราะถ้าจะขึ้นอย่างเดียวเนี่ยนู่นไม่รู้หายไปไหน
อ๋อค่ะพี่เจอ
ไปโลกพระจันทร์นะครับตรงนี้
ว้าวสุดยอดมากครับ
อ๋อ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราต้องลองเพชรตัวเองเพชรก็คือ อัดฉีดตัวเองตลอดว่า เฮ้ยมันไม่เลวร้ายไปกว่านี้มันไม่มีอะไรที่แย่ไปตลอดเราถึงเข้าใจว่า
อืม
ชีวิตเนี่ย มันไม่มีความหมายอะไรเลย จนกว่าเราจะใส่ความหมายกลับไปในชีวิต
ใช่
อ่ะชีวิตไม่มีความหมายอะไรจนกว่าเราจะใส่ความหมายกลับไปในชีวิตแล้วเราจะใส่ความหมายบวกลบขาวดำ
อ๋อ
แล้วแต่เราหมดเลย
แล้วแต่เรา
อ๋อ อยู่ที่เราในมือเราใจเราใช่ไหม
ครับ
ว้าวสุดยอด
คะโอ้อยากแบบยืนแล้วก็
อ๋อ
<laughs>
คุณผู้ชมคะซาบซึ้งและลึกซึ้งมากๆเลยนะคะกับมุมมองที่มีคุณค่าจากพี่บ๊อบ ถึงแม้พี่บ๊อบจะมีปัญหาเรื่องการมองเห็นแต่การมองเห็นด้วยตาเพียงข้างเดียวกลับไม่เป็นปัญหาใดๆกับการดำเนินชีวิตเลยล่ะค่ะ เต่าเองรู้สึกดีมากๆเลยนะคะที่ได้คุยกับพี่บ๊อบกับเรื่องราวประสบการณ์ต่างๆที่พี่บ๊อบได้ถ่ายทอดในวันนี้ จะเป็นอีกวันที่เต่าจะได้เก็บตุนไว้ในใจเพื่อเป็นแนวทางการใช้ชีวิตในวันต่อๆไปได้อย่างดีเลยล่ะค่ะ ความสุขวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ The Oldie Idol รุ่นใหญ่ไฟกระพริบขอมอบกิฟต์เซตจาก GoodAge เข้าใจวัยเก๋าค่ะ
สนับสนุนโดย น้ำมันพืชมรกต
คุณผู้ชมค่ะวันนี้ค่ะเต๋ามีไอเดียเมนูชาๆมาฝากกันด้วยละค่ะเหมาะมากๆเลยนะคะกับอาหารเช้าในวันหยุดแบบนี้ค่ะนั่นก็คือแพนเค้กชาเขียวค่ะเดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใส่นมค่ะ แล้วก็ใส่ไข่เลยค่ะ แล้วก็ตีให้เข้ากันนะคะ ขอโทษค่ะ คนสักพักหนึ่งนะคะให้แป้งละลายให้หมด แล้วก็ใส่ชาเขียวค่ะ ก็คนให้เข้ากันค่ะตั้งไฟได้เลยเราก็ควรจะเลือกใช้น้ำมันรำข้าวเพื่อสุขภาพนะคะใส่นิดนึง โอเค เวลาทอดแพนเค้กนะคะเราก็ควรจะให้ไฟเบาถึงกลางนะคะเพราะว่า เขาสุกง่ายอยู่แล้วเนาะกลับนะคะ ว้าวสวยมากเลยค่ะคุณผู้ชม ระหว่างนี้เรามาหั่นสตรอเบอรี่กันไว้รอดีไหมคะสตรอเบอรี่นะคะเพื่อเพิ่มวิตามินซีในอาหารเช้าของเราค่ะ แล้วก็วันนี้มี passion fruit ด้วยค่ะ อันแรกได้แล้วนะคะสำเร็จ ไหมนะโอเคนะ ตึงสองอันจ้า เรียบร้อยแล้วค่ะแพนเค้กชาเขียวนะคะอาหารมื้อเช้าที่ทำง่ายๆนะคะแล้วก็มีคุณค่าจากชาเขียวด้วยพร้อมทั้งผลไม้ต่างๆที่คุณมีที่บ้านก็หยิบมาวางได้เลยค่ะเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับวันหยุดวันเสาร์แบบนี้ค่ะ ถึงเวลาอาหารเช้าแล้วค่ะ เต่าต้องลาไปก่อนนะคะ The Oldie Idol ในรูปแบบ The Idol Series ยังคงมีเรื่องราวหลากหลายอีก 2 ตอนต่อจากนี้ค่ะ มุมดีๆ มุมเท่ๆ มุมมันๆ ของวัยเก๋าเรามีพร้อมค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่พีทมากๆเลยนะคะ ที่มาเติมเต็มความสุข มาร่วมพูดคุยถ่ายทอดเรื่องราวกับเรา เรามี gift set
เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไว้ในตัวเอง
จากผลิตภัณฑ์อาหารเสริมน้ำมันสกัดเย็นเต่าพนมมือมอบให้พี่พีทด้วยค่ะ ขอบคุณ GoodAge รวมทั้งสถานที่สวยๆ ที่เกสรเออร์เบินรีสอร์ทด้วยค่ะ ขอให้เป็นเช้าที่สดใสของทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ